ที่นี่ไม่ปกติ
ภาพที่ผมปรากฏเห็นตอนนี้นะครับ ผมเห็นเป็นเด็กคนหนึ่งครับ เดี๋ยว
สงสารเด็กในท้องจริงๆเลย
ตกกลางคืนคุณจะมีความเป็นอีกคนหนึ่งเข้ามาแทรกในทันที เหมือนน้องเขาพิการเหรอ และนี่คือคำตอบที่คุณกำลังหาอยู่
ถ้าหนูมีบุญสัมพันธ์หนูขอให้ได้มาเจอ โหอาจารย์ขยี้ตาแป๊บเดียวแล้วก็ลืมตามาถ้าเป็นพลังไม่ดีปุ๊บหนูอาเจียนเลยเป็นอะไร
พอปักธูปปุ๊บลมมา เขาเปิดทางให้แล้ว หนูต้องการอะไร หนูเกี่ยวข้องอะไรกับเขาลูก
มีมือมือหนึ่งจับหนูอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงขึ้น ให้เด็กคนนี้ อยู่รอดปลอดภัยเถอะ
เรื่องบางเรื่องในอดีตยังติดในใจ ที่ตรงนี้มีอะไร บางสิ่งยังไม่ไปไหน ใครเกี่ยวอะไรกับคุณสา อาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที พบกับเรื่องราวของคุณสากับเรื่องประหลาดระหว่างถ่ายทำ ห้ามพลาด
มหัศจรรย์มู
พี่บอลเขาเตรียมกับพี่บอลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่บอลบอกโนไม่มีเตรียมเลยพี่เข้าไปคือเจออาจารย์แล้วก็ป้งป้งป้งอย่างนั้นเลย